ในคลิปนี้เราจะพูดถึงจุดดีของการ Early Retire ค่ะ เรา Early Retire ออกมาครบ 4 ปีพอดีนะคะ วันนี้ 1 สิงหาคม 2567 ค่ะ วันนี้เราต้องมีเดินทางไปที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ ออกจากบ้านประมาณ 9 โมงครึ่งถึงที่สุรินทร์ประมาณ 4-5 โมงเย็นค่ะ สำหรับจุดดีของการ Early Retire นะคะ ที่เราสัมผัสมากับตัวเอง 4 ปีแล้วนะคะ ข้อแรกเลยค่ะ ก็คือไม่ต้องทำงานประจำตามวันเวลาที่กำหนด หรือว่าการโดนบังคับด้วยหน้าที่การงานผู้บังคับบัญชา หรือว่าเรื่องของระบบที่แก้ยากมากๆเลย หรือว่าการประเมินงานต่างๆค่ะ ทุกวันนี้การประเมินงานเยอะมากขึ้น ข้อที่2นะคะ ก็คือไม่ต้องเร่งรีบแข่งกับเวลามากจนเกินไป อย่างเรานะคะ ขับรถไปกลับจันทร์ถึงศุกร์ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตอนเช้าเร่งรีบเข้างาน ตอนเย็นต้องเร่งรีบกลับมารับลูกที่โรงเรียนประมาณ 5 โมงเย็นค่ะ ข้อที่3นะคะ ไม่ต้องเครียดจนเกินไป บางอย่างเราควบคุมไม่ได้นะคะ เช่นเรื่องของระบบหรือการประเมินงานต่างๆ ถึงแม้เราจะปรับตัวเราก็แล้ว ปรับทัศนคติก็แล้ว แก้ยากมากๆค่ะ ในเรื่องที่เราแก้ไม่ได้ค่ะ ที่จริงเราชอบการบริการนะคะ อาชีพให้การบริการเนี่ยเราชอบ แต่เรื่องของการประเมินหรือว่าระบบบางอย่างก็มากจนเกินไปจนทำให้เราเครียดค่ะ และประโยชน์ข้อดีข้อที่4นะคะ ก็คือมีอิสรภาพทางด้านเวลาการงานแล้วก็การเงินมากขึ้นค่ะ ควบคุมหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมากขึ้น นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่เราต้องการ วันนี้เรารับประทานอาหารเย็นที่ภัตตาคารแห่งหนึ่งนะคะ ในจังหวัดสุรินทร์ค่ะ กับข้าวที่นี่อร่อยมาก ดูสิคะเมนูน่าทานทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ เกลี้ยงค่ะ หลังประทานอาหารเสร็จเราก็ไปไหว้ศาลหลักเมืองของจังหวัดสุรินทร์นะคะ แต่ประตูปิดแล้วเราก็ไหว้ด้านนอกแทน สาธุนะคะ ยกมือใส่หัวตัวเองค่ะ